สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ วันนี้วันที่18แล้วจ้า18แล้ว มา ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะ วันนี้นะเราแบ่งปันคอนเทนต์ดีๆนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเจออยู่แล้วนะคะ คนประเภทขี้อิจฉาเนี่ยหรือคนประเภทที่ทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคอ่ะทำไมต้องมาพูดให้เราเฟลด้วยวะอะไรอย่างนี้นะวันนี้นะคะโค้ชมี3วิธีนะคะที่จะกำจัด ไอ้คนแบบนั้นน่ะไอ้เสียงแบบนั้นที่มาพูดให้เราเฟลอ่ะวันนี้นะคะเราไม่รู้ว่าใครนะที่เขาโดนคนขี้อิจฉาหรือโดนคนมาบ่นแล้วแบบโอ๊ย หมดแรงไม่มั่นใจไปเลยบางคนเสีย self ไปเลยนะคะเดี๋ยวโค้ชจะมาบอกนะวิธีนะที่เรานะจะ จัดการกับคนพวกนั้น นะวันนี้นะคะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเราเจอคนแบบนั้นนะคะมาพูดนะทำให้เราเฟลทำให้เราเสีย self ทำให้เราไม่มั่นใจสิ่งที่คุณต้องทำเป็นยังไงคะวันนี้นะทุกๆคนเนี่ยบางคนนะสมมตินะคะโค้ชติต่างนะคะเช่นคุณวันนี้ก่อนคุณจะออกจากบ้านเนี่ยคุณแต่งหน้าไปเข้า2 ชั่วโมงแหละ คุณก็ม้วนซ้ายม้วนขวาสวยเว้ยอ่ะคุณก็ดูหุ่นคุณสวยนี่หว่าอ่ะคุณดูละตัวคุณเนี่ยมั่นใจแล้ว ว่าสวยนะคุณไปถึงที่ทำงานค่ะยังไม่ทันวางกระเป๋าเลยค่ะเจอด่านแรกเลยค่ะเฮ้ยแต่งหน้าอะไรวะ คุณมีความเอ๊ะ ยังไงวะยังไม่เท่าไหร่นะเจอคนที่สองเฮ้ย ใส่ชุดอะไรวะเนี่ยตลกว่ะ คุณเริ่ม เฮ้ย หรือว่าคุณจะไม่สวยวะ อ่ะนะคุณนะคะกำลังจะไปนั่งที่โต๊ะทำงานว่ะพวกขำค่ะ <laughs> เฮ้ยดูดิไม่แต่งตัวอย่างกับป้าเป็นไงคะ ความมั่นใจคุณหายไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะคุณไปรับค่ะไปรับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกับคุณคุณไม่ฟังเสียงของคุณแล้วไอ้สิ่งที่คุณแต่งหน้ามา2 ชั่วโมงแล้วนั่งชื่นชมไปนะว่าเฮ้ยสวยเว้ยวันนี้กรีดอายไลเนอร์เท่ากันเว้ยวันนี้เขียนคิ้วเท่ากันเว้ยวันนี้ทาปากสวยเฮ้ยเสื้อผ้าชุดนี้สวยจังเพิ่งซื้อใหม่ มันหายไปหมดค่ะคุณมันอันตรธานหายไปหมดค่ะเพราะไอ้คำปากหอยปากปูค่ะที่เขามาติโน่นตบนี่ใส่คุณนะคะแล้วคุณก็ดันกอดมันแน่นด้วยแล้วคุณก็รับมันซะด้วยว่าทักกูขนาดนี้กูคงจะไม่สวยจริงๆแล้วเหรอวะนะคะให้เรารู้เลยว่านะคะโอเคบางคนอาจจะ อาจจะหวังดีนะแต่ในความหวังดีของเขามันเชื่อเฉือนความรู้สึกเราซะเหลือเกินสิ่งที่คุณต้องทำเลย เมื่อคุณเจอกับคนที่เขามาทำให้คุณรู้สึก ไม่โอเคอ่ะ เสียความรู้สึกนะให้คุณอึ๊บ อึ๊บค่ะอึ๊บแล้วสิ่งคุณต้องรู้ค่ะว่าคำที่เขาพูดออกมาเป็นคำพูดจากผู้หวังดีหรือผู้หวังดีประสงค์ร้ายหรือไม่ได้หวังดีอะไรเลยอิจฉาฉะไปอย่างนั้นให้มันไม่มั่นใจนะแต่คุณไม่ต้องไปสืบค้นว่าไอ้ที่เขาคิดเนี่ยเขาพูดกับคุณแบบนี้เพราะอะไรนะให้คุณใช้ความรู้สึกคุณเลยว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดกับคุณแล้วคุณรู้สึกไม่โอเคคุณจงไม่รับมันไม่รับมันซะไม่รับค่ะเพราะกว่าจะออกจากบ้านได้ดูกระจกมาแล้วจ้าสิ่งที่คุณต้องทำข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งเลยคุณรู้ไหมคืออะไร ข้อหนึ่งค่ะคุณต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะก้อยแหมน่ารักจริงๆเลยอุตส่าห์บอกว่าลิปสติกสีแปลกๆโอ้ยแกคอลเลกชันใหม่ล่าสุดตกเทรนใช่ไหมเนี่ยไม่รู้ใช่เปล่าสีนี้กำลังมาเลยนะ ขอบคุณค่ะและกระแทกความมั่นใจของคุณลงไปให้เขาเงิบค่ะ เงิบค่ะ เงิบค่ะคุณจงเพิ่มพลังความมั่นใจในตัวคุณขึ้นมาค่ะถ้ามีใครติทำให้คุณรู้สึกเสีย self ไม่มั่นใจคุณจงขอบคุณเขาค่ะและ ตอกย้ำความมั่นใจของคุณไปค่ะว่ากว่าคุณจะออกจากบ้านเนี่ยเธอรู้ไหมชุดเนี้ยที่เธอขำอะดาราฮอลลีวูดใส่กันนะจ๊ะไม่ได้ดู magazine ใช่ไหม เข้าใจปะ ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นไม่ได้ดู magazine ใช่ไหมหล่อนอัปเกรดล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยรุ่นไหนจ๊ะ ไปซื้อนะ magazine ล่าสุดเลยอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเฮ้ยฉันเพิ่งดูแคทวอล์กมาตอนนี้ประเทศไทยนำเข้ามาแล้วว่ะก็เลยจัดมาว่ะแก หรือชุดนี้คุณอ้ำใส่เห็นคุณอ้ำใส่สวยก็เลยจัดมาไม่ได้ดูใช่ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจอยู่นะว่าแกไม่ค่อยแต่งตัวนะคะคนที่จะติเราแล้วเราควรรับคือคนที่เป็นต้นแบบของเราค่ะเช่นเราดูคนคนนี้เป็นไอดอลอยู่เขาแต่งตัวแบบไหนโอ้โหขนตาเขาสวยคิ้วอายไลเนอร์เขากรีดเท่ากันการแต่งตัวเขาดูดีมากเราอยากแต่งตัวแบบคนเนี้ยแต่บังเอิญคนคนนี้มาบอกว่าหนูเนี่ยหนูสวยแล้วนะแต่หนูปรับตรงนี้นิดนึงหนูจะยิ่งสวยมากอันนั้นแหละค่ะคุณก็รับแล้วไปปรับปรุงโอเคไหมแต่ถ้าคนคนนั้นแต่งตัวป้ายิ่งกว่าคุณอายไลเนอร์ยังกรีดไม่เท่ากันยิ่งกว่าคุณขนตาก็ติดไม่เป็นคอนแทคอะไรก็ไม่ใส่ปากก็ไม่มีสีไม่ต้องรับฟังค่ะถ้าเขาไม่ได้ดีไปกว่าเรา จงรับฟังคนที่เขาเป็นตัวอย่างและเป็นไอดอลสำหรับเราโอเค โอเคไหมคะคุณจะต้องเจออยู่แล้วในสถานการณ์ที่คุณเจอคนอิจฉาในทุกๆเรื่องค่ะน้องงานอันนี้ทำคิดว่าดีเท่าไหร่เนี่ยส่งนายไปคิดว่าผ่านเหรอคุณพูดไปเลยค่ะก็ไม่รู้หรอกพี่ว่าผ่านไม่ผ่านแต่สิ่งที่หนูทำหนูทำแม่งด้วยหัวใจวะหนูว่าก็เจ้านายก็น่าจะรับรู้ว่าหนูตั้งใจทำกับงานชิ้นนี้มาก แล้วไงคุณไม่ใช่เป็นคนตัดสินค่ะคนคนนั้นไม่มีอิทธิพลในการตัดสินชีวิตคุณค่ะคนที่จะตัดสินได้คือคนที่เขาเป็นใหญ่กว่าคนคนนั้นที่มาพูดให้คุณฟังเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดเนาะ สิ่งที่สองนะคะที่คุณต้องทำวิธีกำจัดคนขี้อิจฉาคนมา ทำให้คุณเสียเซลล์เนี่ยวิธีที่สองนะถ้าเกิดว่าคนที่เขามาติคุณเขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณเขาเป็นเจ้านายนะคะเขาเป็นเจ้านายของคุณนะสิ่งที่สองนะคือคุณต้องนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหวค่ะ ในกรณีที่คุณเจอผู้ใหญ่นะคะที่มาติติงคุณนะในสิ่งที่คุณ ไม่โอเค นะมาติเช่น อะทำงานแบบนี้คือเจ้านายชมคุณแต่อีกคนนึงมาติ เคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อนนะงานของคุณเนี่ยมันมีหลายหลายเลเวลถูกไหมคะถ้าเกิดคนที่เป็น head สุดเนี่ยเขาไม่ได้ติเราแต่คนที่เป็นร่างเนี่ยมาตินะในผลงานเราซึ่งเจ้านายเราชื่นชมแบบเนี้ยเวลาคุณเจอแบบนี้เนื่องจากเขาเป็นผู้ใหญ่คุณอาจจะต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะนิ่งแล้วก็ยิ้มขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะปรับปรุงนะคะแต่ในใจเราไม่ได้ฟังสิ่งที่เขาพูดค่ะเราปิดหูค่ะถ้าเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวที่จริงอ๋อน้องเพิ่มตรงนี้ตรงนี้เราฟังแล้วพิจารณาได้นี่ค่ะว่าอ๋อใช่ใช่เราขาดตรงนี้จริงๆแล้วพี่คนนี้เขาพูดตรงในจุดที่เราขาดจริงๆเราจงรับฟังและพัฒนาแต่ถ้าสิ่งที่เขามาพูดมันมีแต่ ไม่ใช่อะค่ะมันมาบั่นทอนความมั่นใจของเราลงจงปิดหูค่ะไม่รับแค่นิ่งแล้วก็ค่ะเราไม่ไปหาเรื่องใครโอเคไหมข้อ3ค่ะคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองค่ะ ด้วยการสร้างความแตกต่างทั้งความคิดและก็การลงมือทำสิ่งที่3คือคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณค่ะ ใส่คำพูดบวกๆค่ะพลังงานบวกๆค่ะฉันมั่งคั่งฉันรวยได้ไม่ว่าฉันจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง แล้วคุณก็เปลี่ยนการเป็นด้วยเสื้อผ้าหน้าผมนะคะจำเป็นต้อง up level นะคะอย่าปล่อยตัวกระเซาะกระเซิงอันนี้จำเป็น look at first นะคะ look at first คนอื่นเห็นเราก่อนเนี่ยอย่างน้อยนะจะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้กับปากนะก็ต้องมีสีไว้ก่อนอย่าโทรมไปให้คนอื่นเห็นเราอยู่ในบ้านไม่เป็นไรนะแต่ว่าเวลาทุกครั้งที่เราจะออกสื่อออกไปไหนที่ต้องเจอสายตาคนอื่นนะคะจงรักษาความสวยของคุณนะตราบเท่าที่คุณอยากจะเป็นนะอยากอายุ18คุณก็ต้องแต่งตัวแต่งหน้าให้มันดูเป็นยังไงล่ะ นะอันเนี้ยคุณจงสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณด้วยการเรียนรู้พัฒนานะลงมือทำและความคิดคุณ up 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 ตัวเองตลอดเวลาโดยการใช้กฎของจักรวาลโค้ชบอกเลยว่า1เลยที่คุณจะได้ความสุข2คุณหน้าเด็กแน่นอน 1,000,000% 3การทำผลลัพธ์ของคุณที่คุณตั้งเป้าหมายคุณสำเร็จเร็วมากๆถ้าคุณย้อนดูคลิปโค้ชตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่18นี้นะ เป้าหมายที่คุณตั้งบางคนนะคะสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วเยอะเลยนะคะ โค้ชกำลังออกมายืนยันตัวเป็นๆให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมาถูกทางแล้วแต่เมื่อคุณเจอคนที่เขามาพูดลบๆกับคุณมาทำให้คุณไม่มั่นใจคุณจง นิ่งไว้ถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าคนคนนั้นนะคะไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นคนที่เขาก็ ไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรโดดเด่นเลยคุณจงไม่เชื่อเขาแล้วคุณจงกระชากความมั่นใจคุณกลับคืนมาด้วยการพูดความมั่นใจใส่เขาไปแล้วพูดความมั่นใจกับเขาใส่ไป3-4 ครั้งเดี๋ยวเขาจะเลิกยุ่งกับเราไปเลยเราก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนไม่คุณภาพสู้ไม่มีเพื่อนดีกว่าโอเคไหม กล่าวขอบคุณนิ่งและยิ้มถ้าเป็นผู้ใหญ่3สร้างคุณค่าให้ตัวเองนะคะด้วยการลงมือทำและความคิดที่คุณค่อยๆเปลี่ยนโค้ชไม่ได้บอกให้คุณทิ้งความคิดทั้งหมดในวัยเด็กค่ะแต่โค้ชกำลังบอกให้คุณเปลี่ยนค่ะวันละ1องศา1องศา1องศา365วัน365องศาแล้วแต่ถ้าคุณนะคะอยากเปลี่ยนเร็วนะพัฒนาตัวเองให้เร็วโค้ชเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนเร็วมากนะคะ1เดือนโค้ชจับรายได้7หลักนะคะจากการใช้กฎของจักรวาลฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โค้ชเอามาบอกคุณเป็นประสบการณ์จริงของโค้ชทั้งหมดเลยคุณสามารถฟังโค้ชแล้วคุณเข้าใจแล้วคุณเอาไปทำตามได้เลยโค้ชมั่นใจมากยิ่งพี่พูดว่าพี่เป็นดารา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 เท่าไหร่นะคะโอ้ยพี่จะเป็นดาราค่ะเวลาคนเจอตัวจริงเนี่ยเฮ้ยคนนั้นใช่เปล่าวะดาราเปล่าวะนะคะเดี๋ยวโค้ชแอบเมาส์ประสบการณ์จริงโค้ชนิดนึงนะคะวันนั้น โค้ชไปเดินแพลตินัมนะคะไปเดินแพลตินัมนะ แล้วเนี่ย เด็กที่เขาขายเสื้อผ้าอยู่เขาชี้เขาสะกิดกันนะคะหลายร้านมากสะกิดกันแล้วให้ชี้มาที่โค้ชนะแล้วบอกว่าเฮ้ยใช่ดาราช่อง7ป่าวะว้า นะคะอะไรประมาณนี้นะเพราะเราตั้งโปรแกรมว่าเราเป็นซุปตา นะคะเขาก็รู้ความลับเราหมดเลยเห็นไหมเราต้องรู้สึกเลยแล้วเราจินตนาการไปเลยค่ะว่าเราอยากจะสวยแบบไหนนะคะไอดอลโค้ชคือคุณอ้ำคุณพลอยเชอร์มานอย่างเงี้ยนะเราก็ดูนะในสิ่งที่เขาเป็นดูในสิ่งที่เขาเป็นเขานั่งยังไงหลังตรงเขายิ้มยังไงนะ friendly ยังไงเราก็ดูดมาซะให้หมดไปโอเคอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะจบไปแล้วนะคะกับ3คอนเทนต์วิธีกำจัดคนขี้อิจฉานะคะขอทวนให้คนอีกทีหนึ่งนะโอเคนะข้อ1ค่ะคือขอบคุณค่ะแล้วก็ตอกย้ำความมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นนะให้เขาได้ฟังบ้างนะสำหรับคนขี้อิจฉาที่ชอบมาแยบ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 เราตลอดเวเลยนะคะ2ค่ะในกรณีที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราแล้วเขาเนี่ยมาแสดงอารมณ์หรือมาแสดงความรู้สึกที่เราไม่โอเคกับเขานะให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะแล้วเราก็ทำไม่ฟังอะค่ะไม่รับ อิกนอซะไม่ฟังนะคะไม่รับพูดก็พูดไปไม่เป็นไรนะเราฟังเจ้านายจบนะคะข้อ3ค่ะคือคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณนะคะทั้งการลงมือทำนะ คำพูดความคิดทุกอย่างนะคะคุณต้อง transform ตัวคุณ up level ตัวคุณตลอดเวลานะคะโทรศัพท์ยังอัปเกรดเลยค่ะชีวิตเราไม่อัปเกรดไม่ได้นะคะโอเคไหมโอเคไหมอ่ะ นะคะแล้วก็นะคะนี่คือ3หัวข้อนะคะวิธีกำจัดคนขี้อิจฉาอ่ะใครอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรก็ inbox มาคุยกับโค้ชได้นะคะโค้ชคะอันนี้ประมาณยังไงทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เราสามารถพูดคุยได้เพราะเราคือลมใต้ปีกกันเราเป็น mastermind เราเป็นกัลยาณมิตรกันรักพวกคุณทุกคนนะ รักมากๆเลยนะโค้ชรู้ว่าคุณรักโค้ชด้วยนะคุณนะคะคือคนที่โค้ชรักที่สุดนะรักสุดจิตสุดใจเพราะคุณนะคือคนที่มาร่วมเปิดตำนานนะกับโค้ชสิตาคนนี้โอเคไหม Love you love you ส่งคุณไปทำภารกิจชีวิตนะที่สร้างให้คุณมั่งคั่งและมีความสุขค่ะจงยิ้มกับทุกสถานการณ์ที่มาหาคุณค่ะไม่ต้องไปซีเรียสค่ะไม่ต้องไปใส่ใจค่ะกับคำที่คนอื่นเขามาติคุณค่ะแล้วไงไม่ใช่ชีวิตฉันเธอกำลังพูดถึงโลกตัวเธอเธอไม่มั่นใจละสิเธอแต่งตัวป้าละสิถึงมาติฉันเธอสวยไม่เท่าฉันละสิก็เลยมาติฉัน ฉันอ้วนแต่ขายของดีแล้วไงที่เธอติฉันเพราะเธอขายของไม่ดีเท่าฉันใช่ปะก็ไม่ต้องไปแคร์ค่ะไม่ต้องไปรู้สึกกับเขาแค่รู้ไว้แล้วเราก็ปล่อยวางค่ะแล้วเราก็ตั้งตัวเองใหม่ให้เลิศมากกว่าเดิมให้ดีมากกว่าเดิมมั่งคั่งและมีความสุขจะให้พอค่ะคุณ ให้คนเขารู้ว่าคนอย่างฉันนี่แหละจ้ะตัวจริงจ้านี่แหละซุปตาตัวแม่นะคะ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .4 ค่ะ <laughs> ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ม .6 นะคะโค้ชจบม .6 นะคะ รัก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 โอเคนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวโค้ชจะส่งพวกคุณ ทุกคน ไปทำภารกิจชีวิตต่อ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามโค้ชมาจนถึงตอนนี้นะคะ love you ทุกคน love you ทุกคนนะคะ